อ่านะคะโค้ชลูกไก่เองก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของบริษัทรับสินค้ามาอ่าแมลงปอก็ไปเจอโค้ชชัยนะคะแล้วก็ติดต่อโค้ชลูกไก่มาก็มาศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะอ่าผลิตภัณฑ์แล้วด้วยความชาญฉลาดของแมลงปอนะคะเธอก็ได้มาจดข้อมูลนะคะเธอบอกแล้วว่าเธอจะนะคะในในใจของเธอตั้งมีธงเอาไว้แล้วมีธงเอาไว้แล้วว่าฉันจะทำธุรกิจแต่ฉันจะไม่อยากจะลงเงินนะคะฉันดูที่ว่าธุรกิจนี้มันจะเป็นไปได้ไหมฉันอยากจะทำธุรกิจแต่ฉันไม่นะคะฉันจะไม่ลงทุนด้วยจำนวนเงินเด็ดขาดอ่านี้เธอตั้งธงเอาไว้แล้วเธอก็นะคะเข้ามาจดนะคะจดข้อมูลอ่ากับโค้ชลูกไก่นะคะว่าอ่าวันนั้นนะคะเธอก็อ่าที่อ่าที่เธอได้จดไปก็จะมีกาแฟใช่ไหมคะกาแฟกับยาหม่องใช่ไหมคะอ่านะคะเธอก็มาจดนะคะว่ากาแฟของเรามีอะไรบ้างต่ออะไรบลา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 ยาหม่องอะไรบ้างบลาบลาบลาแล้วเธอก็ใช้ความสามารถของเธอนะคะไปขายธุรกิจนะคะไปขายธุรกิจไปขายสินค้าให้กับเพื่อนบ้านของเธอ แบบนี้เรียกว่าแมลงปอนะคะอ่านี่โค้ชลูกไก่ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ส่งต่อให้แมลงปอ อ่าแมลงปอเข้ามานะคะมาขายของลงโค้ด มาขายของลงโค้ดเพราะว่าที่นี่ธุรกิจของเราสามเจ็ดห้าแต่ว่าแมลงปอบอกว่าฉันจะไม่ลงด้วยเงินแต่ว่านะคะไม่ลงด้วยเงินแต่เธอลงด้วยแรงนะคะแรงนะคะแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาของเธอนะคะมาขายสินค้าได้ก่อนแล้วก็เอามาเปิดนะคะเอามาเปิดเอามาเปิดตรงนี้นะคะอ่าเธอก็สามารถที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับเราได้โดยที่เธอไปขายของแล้วก็มาลงโค้ดตรงนี้ อ่าตอนนี้นะคะในของในในทีมของแมลงปอนะคะในทีมของแมลงปอก็สามารถที่จะขยายทีม หลังจากที่เธอเข้ามาเรียนรู้ตอนนี้ก็นะคะใกล้ เจ็ดเดือนกว่าแล้วใช่ไหมคะเจ็ดเดือนกว่าแล้วใช่ไหมเกือบแปดเดือนแล้วใช่ไหมแมลงปอเองก็เริ่มมีทีมนะคะเริ่มมีทีมเข้ามา อ่านะคะแบบนี้ก็สามารถทำได้ด้วยนะคะเมื่อตะกี้ก็ได้ฟังแมลงปอไปแล้วนะคะว่าแมลงปอเองก็เริ่มมีผลลัพธ์แล้วจากการที่เธอนะคะลงทุนศูนย์บาท เธอมาขายของลงโค้ดนะคะเธอก็สามารถลงได้สามรหัสด้วยอ่าใครไม่มีเงินนะคะใครไม่มีทุนเลยสักบาทหนึ่งแต่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจเราก็เปิดโอกาสให้จ้า